น้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้าวันนี้ได้กุ้งแม่น้ำมาค่ะ จะเตรียมใส่ตู้เย็น เราจะทำกุ้งอบเกลือค่ะพี่น้อง กุ้งทาเกลือแล้วก็อบกินกับน้ำจิ้มเมี่ยงกุ้งค่ะพี่น้องแล้วน้อยก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคน มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินกุ้งนำกันเด้อโลละสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อมาสองกิโลค่ะ ทุกคน มาเด้อจ้ามื้อแลงตอนเย็นนะคะ เลิกงานแล้วเราก็มาทำเมนูนี้กันค่ะ พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆน้องอ้อยสิให้เบิ่งว่ามันใหญ่แค่ไหน ใหญ่มากค่ะทุกคน สดๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือถ้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มถั่วตัดแบบหวานค่ะ พี่น้องกินกับเมี่ยงค่ะไว้เตรียมผักกาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักสลัด แก้วนะคะ พี่น้องกรอบๆแล้วก็มีต้นหอมมีผักชีสะระแหน่แล้วก็ใบโหระพาค่ะหน่อยผ้าลวก หมี่ขาวค่ะพี่น้องหลักกะสิพา อบกุ้งค่ะ อบกุ้งแม่น้ำค่ะ ทำกันเลยพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะ เจียวกระเทียมเจียวโรยหมี่ขาวค่ะทุกคน เจียวคนละกระทะคนไป ลวกหมี่ค่ะพี่น้องลวกหมี่ขาวค่ะ กินกับเมี่ยงอร่อยอร่อยค่ะทุกคน ลวกหมี่เรียบร้อยแล้วเราก็มาโรยหอมเจียวแล้วก็ต้นหอมซอยพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆหมี่ขาวสำหรับกินกับเมี่ยงเนาะค่ะโรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆแล้วก็ต้นหอมซอย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ได้กองทัพเสริมค่ะพี่น้องหมูสามชั้นหมักน้ำปลาค่ะ แล้วก็ชุบแป้งทอดค่ะทุกคน มาแซ่บๆกันน้ำอ้อยเด้อค่ะน้ำอ้อยอบกุ้งก่อนค่ะ เรามาคลุกเกลือกันพี่น้องคลุกเกลือให้ฉ่ำๆไปเลยเนาะดูตัวไม่ต้องย่างเตาถ่านเด้อ แบบง่ายๆน้ำอ้อยมีเตาอบลมร้อนอบลมร้อนค่ะทุกคนง่ายๆอบไปเลยค่ะสองเฉพาะตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่มากค่ะทุกคน เข้ากับมาตั้งเวลาอบกุ้งค่ะพี่น้องมันก็จะมีเวลาบอกนะไว้คลุกเกลือเวลาบอกก็จะมีรูปกุ้งค่ะพี่น้องรูปกุ้งสิบห้านาทีเนาะ แล้วก็ไฟอยู่ที่สองร้อยปรับไปสิบห้านาทีก็เกินมาเลย แล้วก็สองร้อยเราปรับได้ค่ะทุกคนมันจะพอดีมากค่ะเราดูอยู่ที่ว่าเราชอบ แบบไหนเนาะค่ะ ฉันทอดน้ำปลาค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟอาหารเรียบร้อยแล้วจ้า กันค่ะ เมี่ยงหมูสามชั้นทอด กุ้งแม่น้ำอบเกลือค่ะ ทุกคนยั่วๆเลยเด้อ หอมมากค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าน้อยสวัสดีจ้า บ๊ายบาย